สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็ช่องเย็นเว็บ channel เย้ วันนี้เราจะพาทุกคนนะมารีวิว พวกอุปกรณ์การเรียนแล้วก็โต๊ะเขียนสมุดหนังสือเรานะ เดี๋ยวเราจะปิดคนนี้ไว้นะ เราเดินออกมาทางนี้ดีกว่าเนาะติดเฟรมครับ เนี่ยก็จะเป็นที่เขียนโต๊ะใส่เอกสารแบบรกมากตอนนี้ยังไม่ทำความสะอาด ก็จะเป็นโคมไฟอะไรแบบนี้ต่างๆนี่นะก็จะเป็นโมเดลที่ลงหมดเลย นี่ยังไม่ได้จัด นะวันนี้จะมาพากันทัวร์บ้านทุกซอกทุกมุม จะงัดออกมาให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นที่ดูหนังรกมากแล้วก็ที่นอนพัดลมนะ แล้วก็แบบที่นี่คือตู้เย็น ปกติตอนช่วง ดึกๆเราจะตื่นขึ้นมา
เล็บมันติดฉันนะเก
มันไม่ติด หามนี่นั่งถ่าย
แกหันมาทางนี้
ยังไม่ได้หันนะ แล้วทุกคนนี่เราก็จะมาตรงนี้นะ เก็บอุปกรณ์สภาทั้งหมดเลย ก็ตรงนั้นก็จะเป็นพวกห้องครัว เดี๋ยวเราค่อยไปปิดนะอันนั้น พี่เราไม่อยากให้ติดเฟรมอะทุกคน ว่าจะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบาย ไปแล้วปุ๊บ